สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเจมส์นะครับหรือว่าพี่หมีขายฟอร์ดนะครับวันนี้เจมส์เนี่ยอยู่กับนี่ครับเจ้านี่ครับ Ford Next Gen นะครับตัวนี้เนี่ยคือรุ่น XLT นะครับ เดี๋ยวเจมส์จะพาไปรู้จักกับรุ่น XLT นะครับคือเป็นตัวรุ่นน้องนะครับของตัว Sport แล้วก็ Wildtrak นะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ XLT นะครับจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับเนาะเป็นตัวเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ออโต้เนี่ยครับ4ประตูนะครับจะราคาอยู่ที่ 934,000 บาทนะครับส่วนเกียร์ธรรมดาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 889,000 นะครับผมเนาะ XLT เนี่ยเอกลักษณ์เขาจะมาเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับนี่เห็นไหม สองขีดเนี้ยเขาจะเป็นสีโครเมียมเนาะ แล้วก็ในเรื่องของไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยก็ยังเป็นไฟหน้า LED นะครับเหมือนกับตัวสปอร์ตนะครับตัวนี้เนี่ย เรียกว่าให้มาเหมือนกันนะครับเรียกว่าเราอัปเกรดมาละเราจะไม่มีไฟเหลืองหรืออะไรที่เราบ่นๆกันแล้วเนาะว่ามันไม่ชัดอะไรนี้ตัดจบนะครับเรียบร้อยนะครับ LED เนาะ ด้านหน้าเนี่ยเราก็เห็นแล้วเนาะคือตอนเนี้ย มันก็จะมี ที่เขาเริ่มแต่งกันละเนาะเดี๋ยวเจมจะอินเสิร์ตรูปให้ดูนะครับว่าแต่งเปลี่ยนกระชังหน้าแล้วเป็นยังไงนะฮะหรือว่าเปลี่ยนล้อแม็กแล้วเป็นยังไงนะเดี๋ยวเจม insert รูปให้ดูนะครับผมโอเคครับมาต่อมาครับมาดูที่ ด้านข้างครับผมนี่นะครับ ตัวนี้ก็ยังให้คิวล้อนะครับ3นิ้วแบบดำด้านมานะครับเหมือนกันเนาะ ให้มาเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กของเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างนะครับจากรุ่น Wildtrak แล้วก็สปอร์ตนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นขอบ17นะครับผมเนาะขนาดยางก็255นะครับ70 R17 นะครับแก้มใหญ่นะครับวิ่งนุ่มนะครับผมเนี่ยสะดวกสบายนะครับก็บรรทุกได้นะครับผมเนาะก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าดิสหลังดำนะครับผมโอเคครับมาถึงเรื่อง อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ในใบของ Ford เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยอยู่ที่ 13.5 กิโลลิตรนะครับ เนาะแต่ใช้จริงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ใช้อีกทีหนึ่งนะครับว่า คุณเนี่ยใช้งานลักษณะไหนเหยียบยาวเหยียบสั้น ชอบ เหยียบแช่ไหมหรือขับช้าขับเร็วยังไงนะครับบรรทุกหนักบรรทุกน้อย ลักษณะการขับขี่จะบ่งบอกถึงอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับตรงนี้เนี่ยคือมาตรฐานนะครับเนาะส่วนใครจะได้ 15-16 โลลิตรหรือจะ 11-12 โลลิตรอันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับว่าเราจะใช้งานยังไงนะครับเนาะโอเคมาที่ด้านหลังครับ ด้านหลังตัวนี้ครับอย่างที่เจมเคยบอกเนาะว่าเขาเนี่ยมีทำการเจาะ ข้างหลังไว้ให้นะครับ3จุดนะครับนี่ครับจะมีฝาครอบกระบะมาให้เลยนะครับนะก็เอาไว้เผื่อเราจะไปใส่กรงใส่โครงใส่โลบาแล้วแต่เลยเนาะอันนี้ได้หมดนะแล้วก็ด้านหลังครับเนาะกระบะผ่อนแรงไหมเอ่ยโอ้โห อันนี้คือผ่อนแรงคนนะฮะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ให้มานะก็ยังหนักอยู่นะฮะ ส่วนฝาท้ายเนาะก็ ตัวนี้ XLT ของปีนี้เนี่ยพิเศษขึ้นมานะครับในเรื่องของกล้องหลังนะครับเขามีกล้องหลังมาให้จากโรงงานแล้วนะครับเป็นกล้องติดใต้โลโก้เหมือนเดิมนะครับเราไม่ต้องไปติดเพิ่มเติมแล้วนะ แต่สำหรับไฟท้ายก็สวยเนาะมองข้างๆเนี่ยสวยนี่มองด้านข้างเนี่ยสวย เห็นไหมมี RANGER ให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็มีด้านข้างสวยงามนะไฟท้ายเขา โอเคครับมือเปิดประตูนะครับเขาก็จะเอามาอยู่ตรงมือจับตรงนี้เนาะเพื่อเปิดปิดด้วยความสบายนะครับวางมือนี้จับได้เลยนะแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการปรับกระจกนะครับพับกระจกปรับกระจกจะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็นี่ก็คือ เป็นเรื่องของกระจกขึ้นลงเนาะกระจก4ประตูนะครับแล้วก็นี่คือปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถนะครับผมส่วนรายละเอียด detail นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันด้านในครับด้านในตัวรถนะครับเราจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่าพวงมาลัยของ Ford เนี่ยเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปยังไงนะครับก็คือจากที่ผมสัมผัสดูนะมันดูกระชับขึ้น นะแต่ว่ายังคงความคมไว้เหมือนเดิมนะครับเนาะหน้าปัดนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าปัด8นิ้วนะครับนะเป็นหน้าปัด8นิ้วแบบ ดิจิตอลนะครับผมตรงนี้ครับหน้าจอนะครับเรากดตรงรถเนี่ยฮะเขาก็จะมี โหมดตั้งค่าให้เนาะว่าตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับตั้งค่าเสียงช่วยคนขับ ตั้งโหมดรถยนต์อะไรเงี้ยครับเนี่ยฮะเขาก็จะมีให้นะครับผมว่าอะไรยังไงบ้างนะครับไม่ต้องไป ตั้งตรงหน้าปัดละเรามาตั้งตรงหน้าจอเนี่ยง่ายกว่าเยอะนะครับเนี่ยแสงสว่างเราจะล็อกรถยังไงปัดน้ำฝนอะไรยังไง อันเนี้ยก็คือเรื่องของการใช้งานหน้าจอนะครับหน้าจอ LED เนาะสามารถเชื่อมต่อนะครับนี่ครับกับ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้เนาะเราเปิด Google Map อะไรอย่างเงี้ยปึ๊บเขาก็จะขึ้นจอเลยนี่เข้าถอยมากล้องถอยนี่มีตีเส้นให้ด้วยเห็นไหม ซ้ายขวานี่ล้อองศาเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยมีตีเส้นให้เลย ถือว่าใช้งานดีนะกล้องชัดนะองศามุมกำลังดีนะครับผมครับแล้วก็เรามาดูในเรื่องของเกียร์นะครับเกียร์เนี่ยก็ยังเป็นเกียร์ออโต้เนาะเหมือนเดิมเนาะก็จะมี โหมดเหมือนเดิมนะครับ P R N D M นะครับเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นแท่นวางนะครับ Wireless Charge นะครับใครมีโทรศัพท์ที่สามารถใช้ Wireless Charge ได้นะครับวางที่แท่นนี้เลยนะครับเนาะสามารถชาร์จได้เลยนะแล้วก็ โหมดตรงนี้ครับคือโหมดการขับขี่นะครับเนาะเขาจะมีให้เราเนี่ยอยู่ทั้งหมด 4 โหมดนะครับผม เดี๋ยวเจมจะลองกดให้ดูนะครับในรุ่น XLT ก็มีเหมือนกันนะครับโหมดการขับขี่ นี่นะครับโหมดแรกคือโหมดปกติครับ โหมดที่2คือโหมดEco นะครับประหยัดนะครับ โหมดที่ 3 นะครับ นี่ครับคือลากจูงนะครับผม โหมดที่ 4 ก็คือถนนลื่นนะครับ slippery นะครับผมโอเคครับโหมดในการใช้งานเนี่ยครับ โหมดในการใช้งานนะครับ แต่ละโหมดเราต้องปรับนะครับ เพื่อให้ตรงกับการใช้งานนะครับ มันจะได้ใช้งานได้เต็มที่แล้วก็ประสิทธิภาพนะครับ ดีที่สุดเนาะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยเจมว่าก็ ดีนะ work ข้างในก็โอเคนะ ลดราคาประมาณนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฟอร์ดเนี่ยทีเด็ดเขาอยู่ที่ช่วงล่างเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันครับไป ครับเนี่ยเราตรงนี้ครับ เราก็ยังจะเห็นว่า XLT นะครับผม โช้คเนี่ยก็ยังอยู่นอกคัสซีเหมือนกันนะครับนะ ต้องบอกว่า ฟอร์ดตัวใหม่เนี่ยโช้คจะอยู่นอกคัสซีหมดนะครับ ซึ่งทำให้รถเนี่ยหนึบขึ้นนะครับ นุ่มขึ้นเนาะแล้วก็ไซส์ยางก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้เข้ากับการใช้งานนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะกุญแจของ XLT เนี่ย เขามี keyless นะครับ นี่ดูครับ เป็นไง เนี่ยเวลาเรากดล็อกปุ๊บเป็นไงกระจกพับไง แล้วก็มี keyless ด้วย ไง กระจกก็เปิดให้เลยนะครับ อัตโนมัติ เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับ ในรุ่นนี้โอเคครับ เดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัว XLT นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับตัว XLT นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ย dealer ของเรานะครับ มีรถพร้อมส่งมอบนะครับนะแทบจะทุกรุ่นทุกสีนะครับ ก็ไม่ต้องรอกันนานนะครับ ส่วนเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ ทักเข้ามานะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ทางเพจของเรานะครับ เรามีสิ่งดีๆนะครับ มอบให้ลูกค้าเสมอนะครับ พร้อมกับรถที่เราพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ย มีให้จริงนะครับนะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับในเพจเนาะแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเจมส์ก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรมาอัปเดต เดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ